ดีค่ะ
สวัสดีครับเจ้เอี้ยงครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้เอี้ยงค่ะ
<chuckles>
ยินข่าวว่าสูตรวิ่งแม่นขนาด
อือฮึ สูตรวิ่งล่างนี่เราปล่อยไปแล้ว บนเราก็ปล่อยไปแล้ว
อืม
อืม
คือจั่งมันโค้งสุดท้ายน่ะนะโค้งสุดท้ายท้ายสุดนี่คือเราเอา บนลง
อืม
รอบแรกนี่คือจั่งเอาล่างเพราะว่าล่างมันไปหาลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
เราก็ปล่อยลงไปแหละค่ะ
ล่างนี่ปล่อยก่อนเลย
ล่างปล่อยก่อนค่ะ
อืมเพราะว่ามันไปหยิบลอตเตอรี่ย่านหยิบบ่ทัน
แม่นล่างน่ะมันได้สามตัวคือ2
เดี๋ยวได้ค่ะ
258
258
อัน
หลักสิบ
เจ้เอี้ยง อันเลขวิ่งนี่เข้าตลอดได้บ่ค่ะ
จ้ะ วิ่งหลักสิบล่าง
วิ่งหลักสิบล่าง
10 ล่าง
ค่ะ
มันได้258แต่ว่าเราไปเน้นที่2แล้วก็รอง5
เน้นสองรองห้า
สอง
จ้ะ8นี่เราว่ามัน ในสูตรดับแต่ว่าท่านผู้ชมนี่
อืม
บ่ต้องเบิ่งนะจ๊ะเลขดับบ่ต้องเบิ่ง ถ้าชอบก็จับเลย
โอ้มันเข้า
แต่ว่านี่คือแม่นมันมีอยู่4สูตรนี่คือจั่งมันชนสูตรใดเราก็จับสูตรนั้นขึ้น
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ตัว8นี่มันบ่มีตัวชนคือมันอยู่ผู้เดียวมัน
อืม
เราก็เลยเอามันออก แต่ว่ามันก็เป็นหวยสัญจรบอกตรงๆว่าหวยสัญจรมันตัวใดมันสิมาก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าฝันก็ไปเน้นความฝันไปเลย คือเลขสูตรของเราเอาให้เบิ่งเป็นแนวทางสำหรับงวดนี้
อืม เจ้เอี้ยงฝันบ่ค่ะงวดนี้
งวดนี้บ่
ค่ะ
งวดนี้ฝันในมื้อเช้านี้ก็ฝัน
โอ้
ฝันว่าสิไปตลาดนี่ล่ะ แต่ว่าหั้นซื้อหวยไว้แล้วเด้
อ่า
ซื้อหวยไว้แล้ว เราบ่รู้ว่ามันเป็นสองแง่สองงามคือจั่งว่า หวยที่เราซื้อไว้มันจะเข้า
ครับ
กับเพิ่นจะเปลี่ยนตัวเลขให้ มีแค่นั้นค่ะ
อืม
วันนี้
ฝันยังไงครับเจ๊
ฝันนี่ฝันสั้นๆค่ะ ฝันสั้นๆคือจั่งฝันว่าขับรถกระบะ ขับรถกระบะไปไปลุยลงน้ำ
อืม
ความในใจของเราคือน้ำเราเหลียวเห็นนี่คือน้ำ ขับผ่าน้ำไปน่ะนะน้ำพัดอันฮอดประตูรถ
อืม น้ำท่วมรถ
น้ำสิฮอดประตูรถแบบนี้ฮอดกระจกรถน่ะมันสิไปฮอดครึ่งๆอะนะที่เรามองเห็นน้ำอะนะเราเลยว่าอ้าวน้ำมันเลิกตัวนี้เราเลยสิถอย
อืม ค่ะ
เลยบ่ถอย
อืม ได้บ่ถอย
เลยว่าสิเปิดแล้วมาลงเบิ่งอะนะ
ค่ะ
สิเปิดลงมาลงเบิ่งบัดห่าสิกำลังสิมาเปิดเบิ่งมองกระจกน่ะแหมบ่แม่นน้ำเดะ
อืม
แม่นบ่อขี้น่ะแหมบ่อเกอะบ่อขี้น่ะ
โอ้
เป็นน้ำขี้
น้ำพี
เออ เราก็เลยว่าเอ้าคันกูเปิดกระจกออกไปนี่ยังได้ขี้ก็ไหลเข้าในรถน่ะนะความคิดนะ
อืม ค่ะ
ก็เลยเอ้าสิหาทางออกสิหาทางออกเฮ็ดจั่งใด๋ค่อยสิออกจากรถได้อะนะมันค่อยสิ
อืม
บ่ถูกขี้อะนะ
ค่ะ
มันก็เลยตื่นก่อน <laughs>
<laughs> แต่เก่าฝันเห็นขี่นี่เลขเข้าบ่
คันเราฝันจั่งซี้นี่ ว่ามันเลขเข้าเดะ แต่ว่าก็มันมีสองแง่คือจั่งว่าเพิ่นสิเปลี่ยนเลขหรือว่าเลขที่เราซื้อนี่มันเข้านะ
อืม
เพราะว่าก่อนที่เราสินอนนี่
ค่ะ
คือเราซื้อหวยไว้
อา
ซื้อหวยไว้สามตัว
ตัวใดค่ะ
เราก็ซื้อเรามักหลักห้า
ค่ะ
เราซื้อ50
50
51
51
แม่น แล้วก็16
16
แม่น
บนหรือล่างค่ะ
อันนี้เราซื้อ 50 51นี่ซื้อล่าง ก็คูณบนนิดหนึ่ง เอ
<laughs> บนไว้นำเนาะ
อคูณไว้เออ เที่ยมันหลุดเนาะ
น้อยๆ จ้ะ
16คันเราซื้อบน แล้วก็คูณล่างนิดหนึ่ง
ค่ะ
เราก็ซื้อเท่านี้ล่ะ
เป็นเลขล่างเจ้เอี้ยงพอดีแม่นบ่
เป็นเลขล่างที่เรามัก2รอง2รอง5แต่ว่าเราบ่มัก2ปานใดเราก็เอา5ขึ้น
อืม อืม
เราก็เลยเอาหลัก5มาเป็นหลัก10
ค่ะ
นี่ล่ะเราว่ามีสองแง่สองงามอยู่คือจั่งว่า เลขเราเข้าบ่ หรือว่าเพิ่นจะบอกตัวใหม่เป็นทะเบียนรถแบบนี้อะนะ
โอ้ทะเบียนรถตัวใดค่ะ
อา ทะเบียนรถก็ หลัก5คือเก่าล่ะค่ะ
ค่ะทะเบียนหยังน้อ
5854
5854 ฝันว่า
ที่ว่า
แม่น
น้ำท่วมรถน่ะ
ที่ว่าเปิดประตูมาเจอขี้เนี่ยเหรอครับอ๋อ
เออ นี่ล่ะคันนี้แหละ
ในฝัน เอ้าก็รักหาได้ล่ะเนาะ
58กับ 54
รักหาได้ล่ะ
เราก็เลยว่ารูด5ได้บนได้ล่างแน่นอน <chuckles> แสดงว่าเราไปบ่ถึง
รูดห้า
ค่ะ
รูด5ใน58 54ก็ 54กับ58เราซื้อไปแล้ว51กับ50เนาะ
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยว่าเพิ่น สงสัยจะรูด5แล้วได้บนได้ล่าง เหมือนงวดที่ออกนครนายก
อืม ครับ
ที่ออก55กับ52ไง
ค่ะเลขเบิ้ล
เห็นไหม
งวดนี้สิมาอีกบ่
ได้บนได้ล่างงวดนั้นน่ะ
เอามีหาหาอยู่เด้ล่ะนี่
จ้ะมีค่ะ
ทะเบียนรถนี่
แม่น
ตัดเล่นเอาใช่ไหมเจ๊สี่ตัวนี้
อา ตัดเล่นค่ะ แต่ว่าเราชอบที่หลัก5
เจ้เอี้ยงชอบตัวใดค่ะบัดนี้
อ่า
มักกว่าหมู่
เรามักกว่าหมู่นี่คือ51กับ58
51 58มักกว่าหมู่
แม่น หลัก5นี่มันไปบนได้ไปล่างได้ เพราะว่า5บนเราปล่อยไปมี5กับ9หลัก 10
อืม ค่ะ
เราก็เลยคูณบนไว้นิดหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าวิ่งนี่บ่พลาด
วิ่ง10ล่างนี่ยังไม่พลาดเลยใช่ไหมเจ๊
ยังแต่ว่างวดนี้มันก็ระวังนิดหนึ่งเพราะว่าเราเป็นหวยสัญจร
โอ
ค่ะ
้
มันเป็นหวยสัญจร
อืม
หวยสัญจรที่ออกจังหวัดเขาบ่ หรือจะล็อกบ่แต่ว่าหวยสัญจรส่วนมากได้ตามเรียงเบิ่งนี่มันจะมีเป่าเลยอะ
อืม
มีเป่าแทบทุกงวดเลยล่ะ
ครับ
อืม
อันนี้งวดนี้ก็สิเจ้เอี้ยงจะรูด5
รูดห้า
รูดห้าคิดว่าได้บนได้ล่างเลยล่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่านครนายกเนี่ยเขาก็รูดห้าก็50จนฮอด59มันก็มาออก52กับ55ก็ได้ตำบลตำล่าง
อืม งวดนี้ที่ไหนนะครับมหาสารคาม
มหาสารคาม
เจ้เอี้ยงก็จะรูดห้าเหมือนเดิม
51นั้นรหัสเขานะ
โอ้
51นะ
มันตรงกับเลขเจ้เอี้ยงเลยเนาะ
ก็จะวัน51ก็จังวันเกิดเขาพร้อม อายุเขาพร้อม
เออ
เป็น51กับ52เนี่ยหลัก5มาเลยรูดมันเป็น5 เลย
52 51 52
เพราะว่ารูด50จนฮอด59แล้วอยู่แล้วนะ
โอ้
มันมีทุก5นะ
ครับ
ค่ะรูดเอาเลย
ก็คือถ้าเกิดมาห้านี่คือ
มา 5คือตำบลตำล่างเลยล่ะ
เจ้เอี้ยงตำบนตำล่างเลย <laughs> เออ ครับก็
เราคิดว่าอย่างนั้นเนาะเขาก็บอกเขาเคยออกช่องเทียนึงแล้วรอบนึงแล้วว่า
ครับ
เพิ่นเอาเงินเหรียญ5มาให้เขา
จ้า
อืม
ฝันบ่ค่ะ
สิบอกท่านผู้ชมว่าถ้าเป็นหวยสัญจรแบบนี้นะให้ไปเน้นที่ความฝัน
อืม
ความฝันเพิ่นจะมาบอกยังไงให้เขาไปอย่างนั้น
ค่ะ
แม่นงวดก่อนนายกนี่ณอยู่นครนายกนี่ เขาก็รูด5นี่คือเพิ่นเอาเงินเหรียญ5มาให้เขา
อืม
ครับ
เอาก็รูดมาตั้ง50จนฮอด59ก็ไปต่ำ52กับ 55นะ
อืม
ทั้งบนทั้งล่างงวดนี้เพิ่นเอาเหรียญ5มาให้ เขาก็เลยว่าเอาแต่5ไปฮอด59เลย
ค่ะวิ่งห้าเลย
คิดว่าไปบนไปล่างแน่นอนเลย
แต่ว่าหามาลางบ่ค่ะ
มาได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
แมน
ค่ะ เป็น
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ้เอี้ยงนะครับผมแนวทาง เลขวิ่ง10ล่างนะครับผมยังไม่หลุดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นเลขความฝันของเจ้เอี้ยงนะฮะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ